ใครที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า เอ็ม วี ไอ พี เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ Yo what's up ซีโนติสสวัสดีน้องทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่พี่โนติสอีกแล้วนะครับ โดยวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนตั้งค่า Tiny Task นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะ เอ เอฟ เค Event Flourishing Flower หรือว่าเจ้าตัวของ Event ดอกไม้นั่นแหละนะครับ ก็ตัวของ Event Calendar ตอนนี้มี Flourishing Flower มาแล้วนะครับ หนึ่งวันอีก สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถได้ดอกไม้คูณสองจากทุกแหล่งเลยนะครับ เมื่อกี้พี่เปิดกล่องไปเท่าไหร่ไม่รู้แม่งได้มาแสนกว่ามันโคตรของโคตรเยอะ พี่แนะนำว่าใครที่อยากฟาร์มดอกไม้ตอนนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับผม ซึ่งตรงนี้พี่ไม่มีประตูที่มันยากที่สุดนะ พี่พยายามหาแล้วแต่ว่ามันไม่ drop ให้พี่เลย ฉะนั้นพี่จะเอาประตูที่พี่คิดว่ามันยากที่สุดแล้วกันนะ เอาเท่าที่พี่มองว่ายากสุดแล้วกันนะ มันไม่ใช่ยากที่สุดจริง แต่ว่ามันคิดว่ามันก็เป็นหนึ่งในยากที่สุดคือประตูนี้แล้วกันนะครับ ประตูนี้จะมีโล่แล้วก็มี revitalize ด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ยากเหมือนกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยพี่มีรหัสลอง แต่ว่าพี่อย่าลืมไปว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันต้องเซตการเปิดประตูด้วย นั่นจึงทำให้เราจะต้องอัดอ่าในส่วนของการได้ประตูเองด้วยนะครับ โอเค ก็ขั้นแรกเลยนะครับ เวลาเข้าด่านมาก็หามุมเซตนะครับ เราจะยืนสักประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับนี่อ่ะตรงนี้ก็ได้ เอาเป็นว่าเราจำได้ ของพี่อ่ะพี่จะซูมไกลที่สุดเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวอักษรตรงนี้เห็นไหมนี่เอาตัวอักษรตรงเนี้ยเนี่ยตีเส้นกันอย่างนี้ปุ๊บนี่ตีเส้นกันอย่างนี้อ่ะง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรากด เอฟ แปด ปุ๊บกด เอฟ แปด ในการอัดนะครับ แล้วกด yes ปุ๊บตัวตั้งหนึ่งแล้วก็วางนี่ปุ๊บอ่ะมานี้นะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องรอวางตัวตังเพิ่มนะครับผม อ่า แต่ว่าก่อนวางตัวตังเราจะต้องวางจูฮาบัตก่อนเนาะกดเลขหกมาเลย เราก็วางจูฮาบัตประมาณตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ปึ๊บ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 อ่า ต่อไปเราก็จะเริ่มวางตัวตังปึ๊บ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 โอเค อันนี้เดี๋ยวเราอ่า cancel ก่อน แล้วกดตัวตังใหม่นะ พอดีว่าเหมือนเมื่อกี้มันน่าจะเป็นอ่าหน้าจอบั๊กนิดนึงนะ อ่ะประมาณนี้นะครับผม โอเค ต่อไปเราก็รีบแก้ในส่วนของตัวโล่เลยนะครับ เราเอาเอา quest เนี่ยวางข้างหน้าเลยสองตัวนะปึ๊บปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผม เทคนิคการกดแบบของพี่เมื่อกี้ก็คือการกดปุ่ม shift ซ้ายนะครับผมการกดปุ่ม shift ซ้ายเนี่ยจะทำให้เราสามารถวางแบบรวดเร็วได้นะเวลาวางแบบรวดเร็วมันจะไม่ขึ้นแถบตรงซ้ายอย่างนี้นะ เวลาถ้าเรากดอะนะครับโอเคหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเดี๋ยวเรารออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยกดนะอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะเดี๋ยวรอขึ้น wave ห้าเรากดอีกทีนะหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับต่อไปเราก็ไปนี่เลยทุบตัวต่อไป แล้วก็อัพตัวตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เราก็รอก่อนรอมันได้เงินล็อตใหญ่อีกรอบหนึ่งเราก็ค่อยกดอัพนะครับ โอเคแล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งอ่ะอีกรอบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อไปตัวตั้งตัวนี้ปึ๊บปึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้า ก็เดี๋ยวพี่จะมาอธิบายรายละเอียดแล้วกันว่าแต่ละตัวพี่ใช้อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็อะไรที่พี่คิดว่ามันสำคัญนะโอเคต่อไปก็สปีดก็ปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อไปนะครับก็ มาโฟกัสที่จูฮาบัตเลยนะครับปึ๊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 บอ่ะประมาณนี้อ่ะแล้วเราก็รอมันได้ตังค์ใหม่อีกรอบนึงนะก็หลักๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่จะอธิบาย line up ก่อนนะครับก็ตัวของ Speed Wagon นะครับ Speed Wagon ทำไมเราต้องเอา Speed Wagon มานะครับตัวของ Speed Wagon เนี่ยเพราะว่าตัวของ Speed Wagon เนี่ยสามารถทยอยอัพได้แล้วก็วางได้สามตัวซึ่งสามตัวเนี่ยเราจะเอามาเพื่อที่จะให้ดู damage นะครับแล้วก็ในตัวของที่เหลืออย่างฮิบานะเอาเควสเมอร์ลินและลูดี้ก็เป็นกรณีเดียวกันก็คือเราเอามาเพื่อที่จะเอามาวางเหมือนป้อนจูฮาบัตนั่นแหละนะครับเออเอามาป้อนจูฮาบัตเพื่อให้จูฮาบัตเนี่ยดูด damage เพื่อทำ damage ได้สูงที่สุดนะครับผมแล้วก็ข้อดีของจูฮาบัตก็คือ Full แอล อี ที่ระยะไกลมากๆถ้าได้ดูด damage จากเพื่อนนะครับผมแล้วก็ Familiar ของตัวจูฮาบัตเนี่ยพี่ใช้ Spirit Dispenser นะครับหรือว่าเป็นอ่า Familiar ใหม่นั่นเองความสามารถของ Familiar ใหม่เนี่ยก็คือการที่เมื่อ unit ของเราเนี่ยกดใช้ skill กดเนี่ยจะทำให้ buff damage ตัวเองนั่นเองนะครับก็ของพี่เนี่ยมันประมาณอ่ายี่สิบบวกบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเพิ่มเติมไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะโอเคหลังจากอัพเต็มแล้วเราก็มาในส่วนของเอา quest ด้วยนะครับนี่ สี่ห้า ต่อไปก็เป็นฮิบานะอ่ะฮิบานะก็หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ต่อไปก็เป็นเมอร์ลินอ่ะหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ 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 ต่อไปลูเดียสนะครับปึ๊บ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ อ่าลูเดียสวางนี้ตัวก็ได้จะได้ไม่ต้องไปกินเส้นกันนะนี่หนึ่งสองสามสี่ปึ๊บอ่าประมาณนี้ต่อไปกด Q นะครับแล้วก็ กลับมาที่ตรงนี้ตัวรอบหนึ่งนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บ จะสังเกตได้ว่าวงของจูฮาบัตใหญ่มากนะ สองสามสี่ห้า นะครับแล้วเดี๋ยวรออีกตอนนาทีที่ห้าเวลาข้างบนมันถึงอีกนะแล้วเดี๋ยวเรากดอัพจูฮาบัตอีกรอบหนึ่งกรณีที่ว่าจูฮาบัตมันเผื่อยังอัพไม่เต็มในบางรอบนะเออกันไว้ดีกว่าแก้แล้วกันนะครับ ปึ๊บห้าทีปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะอธิบายว่าอะไรต้องเอามาบ้างนะครับประมาณนี้โอเค โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการตั้งค่านะครับก็โอเคในส่วนของ unit พี่อธิบายไปแล้วเนาะ Familiar ก็อธิบายไปแล้วตัวของบาร์บิดี้ไม่ได้มีผลอะไรกับเอา quest นะก็ช่างมันนะครับไม่ต้องใส่ก็ได้อันนี้ไม่มีผลเลยเลยเพราะว่าเราเอาเอา quest มาแค่ตัดเกราะเฉยๆแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเอามาบวก damage ให้จูฮาบัตนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเวลาเซตเนี่ยแนะนำว่าทางแถบซ้ายเนี่ยพยายามเป็นไปได้เนี่ยพยายามอย่าเซตตัวใกล้กับปุ่ม passive หรืออะไรเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเฮี้ยนได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่เคยเซตจูฮาบัตอยู่ซ้ายมือกว่านี้นะแต่ว่าพอเซตซ้ายมือเนี่ยมันเฮี้ยนฉะนั้นพี่ก็จะโยกมาขวานิดนึงนะครับจริงๆตอนนี้มันก็มันก็ดูซ้ายอยู่แหละแต่ว่านั่นแหละของพี่ตอนแรกพี่วางตรงเส้นเดียวกับฮิบานะเลยแต่ว่าพี่ก็ขยับมาเป็นขวามือเลยเกือบเกือบชิดเส้นกลางเลยนะครับผมจะมีในส่วนของการตั้งค่าของพี่เนี่ยเวลาตั้งค่าเนี่ยพี่เอา Death Match Review เนี่ยตอนท้ายเนี่ยพี่ปิดด้วยเพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะทำให้ macro มันเคลื่อนได้ฉะนั้นถ้าเราเปิดก็คือหมายถึงว่ารางวัลเนี่ยมันจะไม่เด้งขึ้นหน้าจอเนี่ยอันนี้มันทำให้ macro มันเฮี้ยนน้อยลงฉะนั้นอันนี้ควรเปิดนะอีกอันนึงก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยตั้งกราฟิกไว้น้อยที่สุดจะดีที่สุดนะเพราะว่าเมื่อเราเปิดนานๆเนี่ยมันทำให้ตัวของอ่า macro มันอาจจะเฮี้ยนได้หรือว่าคอมเราอาจจะเฮี้ยนได้นั่นเองนะครับโอเคก็ประมาณนี้มันก็ยังผ่านอยู่นะมันก็ยังผ่านอยู่นะครับซึ่ง อ่าสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการ delay นะครับการ delay ก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องเผื่อเวลาในรอบอื่นๆด้วยใช่รอบนี้เราอาจจะผ่านไวแต่รอบที่ผ่านช้ามันก็ยังมีอยู่นั่นเองนะครับก็ในรอบที่ผ่านช้าพี่คิดว่าเราอาจจะได้ strong กับ revitalize เนี่ยแหละมันจะทำให้มันผ่านช้านะแต่ว่าพี่คิดว่าไม่น่าเกินเก้านาทีครึ่งนะครับสำหรับในส่วนของจูฮาวัต อ่าโมนาดนะยิ่งเผื่อเยอะยิ่งดีเอางี้ยิ่งเผื่อเยอะยิ่งดีความเฮี้ยนมันจะน้อยลงแต่ว่าข้อเสียคือมันจะได้ดอกไม้ช้าลงนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยยิ่งอันนี้เป็นโดเรียเนี่ยโดเรียนี่ยิ่งผ่านง่ายเลยเพราะว่าโดเรียกับเอ่อซาบอนเนี่ยมันจะค่อนข้างผ่านไวนะเดี๋ยวสังเกตได้ว่าเห็นไหมมันตายหมดแล้วนี่ขนาดมี revital นะใช่แต่ว่าปกติมันจะไม่ได้ไวตลอดแบบนี้หรอกนะครับโอเคก็ประมาณนี้จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยดอกไม้ได้ หกพัน เลยนะโคตรเยอะเอาจริงคือเยอะแบบเยอะเยอะเหลือหลายอะใช้ว่าเยอะเหลือหลายดีกว่าเออนะครับโอเคก็ตอนนี้เราปล่อย delay ไปก่อนเนาะ delay ไปก่อน แปดนาทีสี่สิบห้าแล้ว โอเค อ่าแล้วก็ชี้อันแรก select ปุ๊บ เลื่อนหน่อยนึง กด yes ปุ๊บ เลื่อนนิดนึงกด cancel ปุ๊บ ต่อไปเลื่อนมาที่ portal ปึ๊บ แล้วก็ชี้ไปด้านบนนะปุ๊บ พิมพ์ไปว่า S P R นะครับผม อ่ะ ต่อไปเลื่อนมาอันแรกนี่ประตูนี้ปุ๊บ แล้วกด yes ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็ตรงนี้เนี่ยเรา delay สักประมาณ ห้า วิแล้วกันนะประมาณ ห้า วิอ่ะประมาณอ่ะเก้านาทียี่สิบแล้วกันเก้านาทียี่สิบนะครับปุ๊บอ่ะนี่คือเสร็จแล้ว เรา save เลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต save นะ ก็คือในส่วนของตัวเอ่อ spring portal อ่า spring portal โอเค อันนี้คือเรา save แล้วนะครับ ก็ทีนี้เราก็กดอ่าเปลี่ยน อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนตามพี่ก็ได้นะ แต่ว่าพี่กด เอฟ แปด แล้วมันสะดวกกว่านะครับ แล้วก็เวลาเราปล่อยเนี่ยอย่าลืมกด continuous playback ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ตรงนี้นะ แล้วก็อ่าตัวของตั้งค่า นี่คือตัวที่พี่บอกนะครับ disable match end review reward view นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยควรจะต้องเปิดอย่างนี้นะ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวพี่จะอัดคลิปแยกนะว่า run นี้มันจะได้ไหม ถ้า run นี้มันได้เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคไหมลุย